เพื่อนๆที่เป็นลูกค้าเก่านะครับของบัตรเครดิตซิตี้นะครับตอนนี้นะครับบัตรเครดิตซิตี้ถูกบัตรเครดิต UOB นะครับซื้อไปแล้วนะครับทีเนี้ยคนที่ถือใบเก่าอยู่นะครับใบซิตี้เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับแต้มหายไหมแล้วก็มีวิธีการยังไงบ้างนะครับเราต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะกลายเป็น UOB นะครับวันนี้ผมเอาข้อมูลมาบอกนะครับไปดูกันเลยนะครับ เฮ้ยสวัสดีเพื่อนๆวันนี้ก็พูดเรื่องบัตรเครดิต UOB นะครับใครที่ใช้บัตรของ Citi อยู่นะครับตอนนี้คุณก็จะกลายเป็น UOB อัตโนมัตินะครับคำถามคือแล้วเราต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมครับไม่ต้องทำอะไรเลยเขาบอกมาว่าคุณอยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวเขาส่งบัตรใหม่มาให้นะฮะ ก็คือถ้าสมมุติใช้ บัตรเครดิต Citi แมคโครอยู่เดี๋ยวเขาก็จะส่งเป็น UOB แมคโครมาให้อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะมีบัตรที่ ส่งมาแทนให้นะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแล้วก็สามารถรูดใช้ได้ตามปกติเพราะว่าทุกครั้งที่รูดเนี่ย ข้อมูลมันก็จะถูกดึงไปเป็นของ UOB ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือคร่าวๆที่ผมรู้มานะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูข้อมูลแบบละเอียดนะครับของทาง UOB ได้นะครับที่ UOB Thailand นะครับเป็นช่อง YouTube ของเขานะครับแล้วก็มาที่คลิปนี้ก็ได้ ไขทุกข้อข้องใจจากบัตรเครดิตภายใต้แบรนด์ Citi สู่บัตรเครดิต UOB นะครับใบนี้นะครับคลิปนี้บอกละเอียดเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างหลักๆก็ไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเขาเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับโดยประมาณนะครับทีนี้เรามาดูทางเว็บของ UOB บ้างนะครับว่ามีบัตรอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับผมรู้สึกว่าเพิ่มมาเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นหน้า Affiliate Program ที่ผมทำกับ UOB นะครับส่วนของ Citi หายไปแล้วนะครับหายไปแล้วเหลือแต่ UOB นะครับเดี๋ยวเขาจะส่งพวกนี้ ไปแทนที่ของเก่านะครับส่วนเพื่อนๆที่จะสมัครใหม่ได้ไหมได้นะครับสมัครใหม่ไปเลยก็ดีเพราะว่ามันจะได้แต้มได้ของนะครับสมัครแล้วก็ซื้อของนะครับมียอดใช้จ่ายนะครับแล้วก็เอาไปแลกกับของแถมแลกเสร็จเบื่อ ก็ปิดบัตรไปนะครับโปรใหม่มาก็สมัครเปิดใหม่ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดไม่ผิดนะมีอะไรบ้างมี ซีนิตนะรู้สึกว่าจะเป็นอันใหม่ไหมทุกคนซีนิตนะครับหน้าตาแบบนี้ นะครับแล้วก็จะมี อันนี้ UOB World นะครับสมัครตอนนี้ออนไลน์นะครับได้เป็น เงินคืนนะครับเครดิต 2,000 บาทมีอะไรอีก มี UOB One นะครับเครดิตคืน 2,000 บาทนะครับอย่าลืมดูกำหนดนะหมดเขต 30 มิถุนายนนะครับ มีอะไรเอกนะฮะ มี UOB Benz นะ Benz นี่ได้คะแนนสะสม UOB Reward 25,000 คะแนนนะครับแล้วก็บอกว่า สามารถเอา ลงทะเบียนนะเพื่อนๆที่ใช้ Citi เขาบอกให้ไปลงทะเบียนที่ แอป UOB Reward นะครับ เพื่อที่จะได้เข้าระบบประมาณนี้นะครับ ดูในคลิปของช่อง UOB Thailand ก็ได้นะครับ เขาบอกเหมือนกันนะครับ แล้วก็คำเตือนตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหม ใครที่เป็นยูทูบเบอร์นะครับ หรือว่าอินฟลูสายการเงินเนี่ย เขาต้องบอกตรงนี้ทุกคลิปนะครับ ก็คือใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ อย่าลืม นะฮะ กู้มานะครับ หรือว่าขอสินเชื่อมาเนี่ยต้องจ่ายไหวนะครับ แล้วก็จ่ายแบบเต็มจำนวนนะ จะได้ไม่เสียดอกเบี้ยเยอะประมาณนั้นนะครับ มาดูบัตรต่อไปเบนซ์ถึงเบนซ์แล้วต่อไป นี่ครับ Royal Orchid Plus ได้ไมล์เป็น 10,000 ไมล์นะครับ ก็ Royal Orchid Plus Prefer นะครับ 32,000 ไมล์นะครับ นี่แล้วก็ KrisFlyer ใหม่นะครับ นี่เลยตามนี้เลยนะครับ เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มีตัวนี้ครับที่เป็นของ Grab Grab เขามีอยู่แล้วผมจำได้นะครับ ก็คือได้เป็นเครดิตนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย 3,900 บาทนะครับเป็นข้อเสนอพิเศษของเขานะครับ ส่วนลดต่างๆนะครับ มีอะไรอีกแมคโครมีเหมือนเดิมแมคโครยังเป็นกระเป๋าอยู่ยังได้กระเป๋าอยู่นะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ สมัครตอนนี้ได้กระเป๋านะครับ แล้วก็ต้องมียอดใช้ด้วยนะอย่าลืมนะครับ มีนี่ด้วยบัตรกำนัลอีก 1,000 อ่ะ โอ้คะแนนสะสม 12,000 เงี้ยใช้เพียง 2,000 คะแนนสะสม UOB Reward และรับกระเป๋าใช่ไหมครับดีมากนะครับ แล้วก็นี่เลยยังอยู่ Lazada ก็ยังอยู่นะครับ Lazada มีรูปกระเป๋าอ่ะ อันนี้ได้กระเป๋าอยู่เหมือนกันนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยวมันยาว แล้วก็ PV m i นี่ยังได้กระเป๋าอยู่นะครับ เอาไว้เดี๋ยวไว้วันหลังมารีวิว แล้วก็ตัว Prefer ก็ยังมีกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้เป็น Prefer เหมือนกันนะ Prefer เหมือนกันเนี่ยอันนี้เป็นแต้มนะครับ เครดิต มีอะไรอีก อันนี้โยโร่ผมจำได้ ได้เงินคืน 2,000 แล้วก็มี UOB Lady Lady เปลี่ยนหน้าตานิดนึงไหม ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ได้ 2,000 นะ เงินคืน แล้วก็ อันนี้ก็เป็นมันเป็น2แบบนะครับ Lady Credit เฮ้ย เยอะนะ เยอะเพื่อนๆ ก็สมัครได้นะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมแปะให้ก็เนี่ย ลงข้อมูลแล้วก็ส่งเรื่องไปนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องเนี่ยเขาติดต่อกลับมานะครับ เพื่อนๆก็ พูดคุยกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็สมัครได้แล้วก็ใช้นะครับพอเอาไปใช้เนี่ยก็จะมีเกณฑ์กำหนดของแต่ละบัตรนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่นะครับถึงจะไปแลกรับกระเป๋าเดินทางได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์เนี่ยผมแปะไว้ให้ที่คลิปของผมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมัครสมาชิกนะครับนี่แล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยผมก็จะมีแปะลิงก์สมัครบัตรเครดิตให้เดี๋ยวผมแปะให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะครับอยากจะทำธุรกรรมอะไรนอกจากสินเชื่อนะครับสินเชื่อ บ้านนะครับสินเชื่อรถสมัครบัตรเครดิตก็จะมีพวกซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับคอมพิวเตอร์มือถือนะครับเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada แล้วก็แบรนด์อื่นๆเต็มเลยเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับโอเคสวัสดีครับ